ธรรมชาติกำลังส่งบททดสอบที่ยิ่งใหญ่นะคะมาให้พวกเรา สิ่งที่จะทำให้เราผ่านวิกฤตเหล่านี้ไปได้นะคะ คือการที่เราตระหนักรู้ แต่ไม่ตื่นตระหนก จากที่ทุกคนทราบดีกันอยู่แล้วนะคะว่าสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดไปทั่วโลกในขณะนี้นะคะ สร้างความตื่นตระหนกความวิตกกังวลให้กับประชากรทั่วโลก หมอปออยากให้คนไทยทุกคนนะคะ เข้าใจในสามเรื่องนี้รู้ที่หนึ่งเลยคือรู้จักกับโรคนะคะ ถึงแม้ว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยมันจะเป็นโรคอุบัติใหม่ แต่ณตอนนี้เรามีความรู้มากขึ้นแล้วนะคะ ว่าโรคนี้เป็นแล้วสามารถหายได้ แต่สิ่งที่จะต้องระวังคือโรคมันมีการแพร่กระจายได้รวดเร็ว บุคคลที่มีความเสี่ยงนะคะ ได้แก่ผู้สูงอายุ ซึ่งมีอัตราการตายเนี่ยมากกว่าคนหนุ่มสาวหรือว่าคนที่แข็งแรงดีเนี่ยสูงมากนะคะ ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือการป้องกันการแพร่กระจายให้ได้มากที่สุด เริ่มต้นจากตัวคุณ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะไม่ได้มีมาตรการปิดเมืองหรือว่าล็อกดาวน์อะไรออกมาอย่างชัดเจนนะคะ แต่การที่เราไม่เอาตัวไปอยู่ในที่ชุมชนโดยไม่จำเป็นเนี่ย เป็นการที่เราช่วยป้องกันตัวเอง แล้วก็ช่วยป้องกันคนที่เรารักที่บ้านได้ด้วย แต่ถ้าหากว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆในการไปในที่ชุมชนนะคะ สิ่งที่เราทำได้ก็คือพยายามอยู่ให้ห่างคนอื่นนะคะ อย่างน้อยเนี่ย หนึ่งจุดห้า เมตร ล้างมือบ่อยๆ ถ้าหากว่าเราต้องไปจับสิ่งของที่เป็นสาธารณะ อย่างเช่นราวบันไดหรือว่าลิฟต์นะคะ พกเจลล้างมือแอลกอฮอล์เอาไว้ หรือว่าพกสบู่เหลวเอาไว้สำหรับล้างมือก็ช่วยให้กำจัดเชื้อโรคไปได้เหมือนกัน และใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อ รู้ที่สองคือรู้จักรับผิดชอบต่อสังคมนะคะ ถ้าหากคุณรู้ว่าตัวเองเนี่ยมีความเสี่ยง แล้วคุณมีอาการที่สงสัยว่าจะเป็นโควิด สิบเก้า ปอขอร้องว่าคุณอย่าปกปิดประวัติหรือว่าปกปิดข้อมูลนะคะ ถ้าหากว่าคุณรู้สึกว่าคุณเสี่ยงเนี่ยก็แนะนำให้ปรึกษาแพทย์นะคะ หรือว่าไปตรวจที่โรงพยาบาล สำหรับใครที่ไม่ได้มีความเสี่ยงเลย แต่ว่าอยากจะไปตรวจเนี่ยคุณอาจจะเสี่ยงมากขึ้นเพราะณตอนนี้เนี่ยโรงพยาบาลก็เป็นเหมือนสถานที่ชุมนุมแห่งหนึ่งนะคะ ถ้าคุณไม่มีความจำเป็นจริงๆ ก็แนะนำว่าอย่าไป และรู้ที่สามคือรู้จักเตรียมตัว หมอปอเข้าใจค่ะว่าคุณมีความเครียดอย่างแน่นอนนะคะ ว่าฉันจะติดเชื้อไหม คนครอบครัวฉันจะปลอดภัยไหม แต่ถ้าหากคุณดูแลแล้วก็ป้องกันตัวเองดีๆนะคะ โอกาสในการติดเชื้อเนี่ยมันก็จะลดลงการตื่นตระหนกหรือว่าตื่นกลัวเกินกว่าเหตุนะคะ จะยิ่งทำให้ร่างกายคุณเครียด แล้วก็สุขภาพคุณเนี่ยจะแย่ลง แล้วก็ยิ่งเพิ่มความเสี่ยงในการติดเชื้อเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นเสพข่าวอย่างมีสตินะคะ แล้วก็รู้ตัวเตรียมตัวรับมือกับสถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเข้ามา เพราะทุกวิกฤตนะคะ มันจะผ่านไปเสมอ ในวิกฤตเนี่ยก็ยังมีโอกาสอยู่หมอปออยากให้ทุกคนมองวิกฤตนะคะให้เป็นโอกาส โอกาสในที่นี้คือโอกาสที่ทุกคนเนี่ยจะหันมาดูแลสุขภาพ แล้วก็ใส่ใจสุขภาพมากขึ้น กินของดีๆ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ เพราะเราเห็นแล้วนะคะว่าการที่มีโรคประจำตัวต่างๆเนี่ยมันเพิ่มความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคแล้วก็เพิ่มโอกาสในการเสียชีวิตได้ง่ายมากกว่า และโอกาสอีกอย่างหนึ่งคือโอกาสที่ประชาชนคนไทยนะคะ จะมาร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน แล้วเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ ขอให้ทุกคนดูแลตัวเองให้ดีๆ แล้วก็ปลอดภัยนะคะ